กำลังเข้าเกียร์ครับกำลังเข้าเกียร์
ชาติของเรา
ชีวิตและความหมายยากเข็ญแรกไว้ เราต้องสายชาติเราต้องชาติเราต้องอาชีพเพื่อชาติ
ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยล้วนไม้ รักสมัคร
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีครับ
อ่านอกจอมาเจอกันอีกแล้วนะคะ
ครับ
โอ้เพลงชาติไทยร้องกี่ทีนี่มันก็ฮึกเหิมนะ
ใช่
เวอร์ชั่นที่เวลาที่อยู่บนพื้นที่ที่เราเอาคืนมาได้เนี่ย
คือตอนนี้หลายเนินที่หลายพิกัดที่เราพยายามจะเอากลับคืนมาให้ได้นะครับมีทั้งหมดเนี่ยสิบเก้าแนวอะ
สิบเก้าเหรอ
แนวรบนะเจ็ดจังหวัด
อ๋อ
ยิงกันหกจังหวัด
ค่ะ
เจ็ดจังหวัดที่ว่านี้ก็คือเว้นจันทบุรีแค่จังหวัดเดียวนอกนั้นยิงกันหมดเลยอีสานใต้สระแก้วและข้ามมาจังหวัดตราดนะครับยิงกันหมดเลยแต่ถ้านับเป็นแนวรบที่เป็นแนวหลักใหญ่ๆอ่ะ
อืม
สิบเก้าแนวและตอนนี้ไทยสามารถยึดคืนได้แล้วห้า
ค่ะ
อืม
แปลว่ายังเหลืออีกค่อนข้างเยอะ
ไม่ถึงครึ่งเลยนะ
ใช่
อืม
มันไม่ง่ายจริง
มันไม่ง่ายมันไม่ง่ายค่ะ
สะสมมาอย่างยาวนานมากๆแล้ว
ค่ะแล้วบางพื้นที่นี่คือเขามาตั้งรกรากถึงขั้นที่ว่าเอาครอบครัวเอาลูกเอาเมียมาสร้างกันเป็นบ้านเป็นชุมชนเลยอ่ะคุณผู้ชมคือแค่ทำให้เขาถอยร่นออกไปนี่ก็ว่ายากแล้วและโดยเฉพาะอย่างยิ่งบางจุดที่มันเป็นภูมิศาสตร์ที่สูงกว่าจุดที่เรายึดได้
บ้านอยู่นั้นมาเลยอะ
ค่ะ
นึกภาพว่าเราอาจจะยึดแบบยึดชั้นห้าได้แต่พวกนั้นมันอยู่กันบนชั้นยี่สิบเงี้ย
สูงกว่าใช่ไหม
ซึ่งก็ได้เปรียบในเรื่องของการปะทะกันด้วยนะคะแต่ว่าที่ดุเดือดเป็นพิเศษเลยก็คือตรงเนินสามห้าศูนย์เนี่ยล่าสุดเนี่ยเมื่อวานนี้ต่อให้เราจะสามารถยึดปราสาทตาควายได้
เออ ค่ะ
ครับ
มีการปักธงแล้วก็จริงนะคะแต่การตรึงกำลังไว้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเช่นเดียวกัน
ฮะ
ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยก็มีทหารที่เสียชีวิตบนนั้นด้วยนะคะทั้งหมดสองนายค่ะทั้งจ่าสิบเอกสำเริงคลันประโคนนะคะแล้วก็พลทหารพานุพันธ์เสาสาก็เสียชีวิตอยู่ตรงบริเวณเนินสามห้าศูนย์จุดนั้นด้วย
มันเศร้าตรงที่ว่าไม่สามารถยังไม่สามารถนะครับ
เอาศพลงมาได้
นำร่างท่านลงมาได้
นี่ เมื่อเช้ามีคุณผู้ชมถามเหมือนกันว่าเอาลงมาได้แล้วหรือยัง
ทำไมอ่ะ ยัง
ยังค่ะ
เออเป็นไปได้ไหมว่า คือมันอาจจะยังไม่ปลอดภัยสำหรับคนที่จะขึ้นไปช่วย
ถูกฮะ ถูกต้อง
ไหนจะพื้นที่ของการเดินเข้าไปที่มันทำเป็นทุ่งสังหารน่ะ
อืม ค่ะ
ใช่
มันฝังระเบิดไปทั่วเลยอ่ะ
แล้วมันอยู่ข้างบนอย่างที่บอกพออยู่ข้างบนปุ๊บเราจะย่ำไปเอาเอาร่างเพื่อนเราคืนมากลัวว่าจะจะเสียสูญเสียไปมากกว่านี้
ใช่ เขาก็มีพล sniper อยู่บนนั้นด้วยนะคะ
ค่ะ
ใช่ฮะ
สามารถส่องลงมาเห็นบริเวณด้านล่างเนี่ยได้ง่ายดายเลยอะ
โอ้ยตอนนี้สิบเก้านายแล้วนะ
ค่ะ
ทหารที่ท่านพลีชีพไปสิบเก้านายจากหลายๆสมรภูมินะครับเพราะฉะนั้นทุกพิกัดไอ้สิบเก้าพิกัดที่ว่าเนี่ยไม่มีจุดไหนเลยที่เดินเพลินๆขึ้นไปอ้าวปักธงชาติไทย
ค่ะ
ไม่
ไม่มี
ชีวิตของท่านเนี่ย
ได้เลย
ไม่ง่ายเลยอ่ะ
เสี่ยงเดิมพันจริงๆทุกพิกัดจริงๆ
อืม
ค่ะ
อ่า
เนี่ยนะคือ
คือตอนนี้ก็ยังไม่จบด้วยซึ่งเราก็ภาวนาไม่ให้อยากมีชีวิตไหนที่ต้องสูญเสียไปเพิ่มเติมอีกแล้วนะคะ
สูญเสียอีกเนาะ ครับ
อืม
สิ่งที่หลายคนมองว่าอย่างน้อยๆก็ยังโชคดีที่ได้เกิดเป็นทหารไทยคือตรงที่ว่าพี่ๆคะทหารไทยเราไม่ว่าจะได้รับบาดเจ็บมากน้อยหรือแม้กระทั่งสูญเสียชีวิตเนี่ยเราดูแลชีวิตพวกเขาเป็นอย่างดีจนวาระสุดท้าย
อืม
เรายกย่องท่าน
เรายกย่องเราเชิดชูมีการจัดงานให้อย่างสมเกียรตินะคะ
ค่ะ
แม้ว่าจะไม่มีใครแบบอยากได้หรอกแต่เมื่อถึงเวลาที่มันเกิดขึ้นแล้วจริงๆเราดูแลทุกทุกทุกนายเป็นอย่างดีเลยมีน้ำหลวงอาบศพมีพวงมาลามีกองทหารเกียรติยศที่ส่งศพท่านไปจนถึงบ้านเกิด
ค่ะ
อันนี้ไม่ได้จะกำลังเปรียบเทียบกับบ้านไหนที่อยู่ใกล้ๆกันไม่ได้จะกำลังเปรียบเทียบนะคะแค่บอกว่าที่เขามาเต้นเร่าเร่าแล้วก็มาทำท่าทำทีเป็นดีใจเวลาเห็นทหาร
อืม
ชั่วร้ายมากนะไอ้คนพวกเนี้ย
เราเสียชีวิตอ่ะ
อืม
ขอให้รู้ว่าเรายกย่องแล้วก็เชิดชูพวกเขายิ่งกว่าสิ่งใดนะ
ฮะ
ค่ะ
อืม
มันทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
อืม
คือเราไม่เคยไปเหยียบธงเขา
ค่ะ
เราก็ไม่เคยไปเต้นในกับศพทหารเขา
ไม่มีภาพนั้นเลยนะ
ค่ะ
ภาพมีนะครับภาพศพทหารของฝั่งนั้นอ่ะเป็นพันนะ
อุ้ยมี มีเพียบเลย
มีให้เห็นเยอะ
เราไม่เอาออกอากาศเพราะเดี๋ยวกลัวจะกลัวจะมีปัญหากับกสทช.กับทางสมาคมพี่ๆสื่อมวลชนอ่ะ
โอ้ โอ้แต่ว่าในออนไลน์นี่เราเห็นกันฉ่ำเลยอย่างเช่นทหารเจอปั๊บ
โอ้โฮ
sniper ส่องปิ้ว
หน้าหงายเลยก็มี
หนึ่งนายเห็นชัดๆ
แล้วตอนนี้ศพที่พบเนี่ยขออภัยนะนอกจากอย่างนี้นะ
เออ
อืม
ยังมีผมทองยังมีเขาทอง
อ่า
มีจมูกโด่งด้วย
อ่ะมีด้วย
หน้าดูไม่ค่อยจะเอเชียตะวันออกเฉียงใต
ไม่ใช่แน่นอนไม่ใช่แน่นอนก็กลายเป็นว่าทหารรับจ้างมาเป็น
้ อืม
อืม
แบบนี้แต่ว่าที่ที่เราจะพูดก็คือเราก็ไม่เคยเหยียบย่ำไปเต้นหน้าศพ
ไม่เคย
ไม่เคยทำแบบนั้นเลย
ค่ะ
ไม่มีเลย
แต่พอนี้ เลวร้ายจริงๆ
อืม แล้วเหมือนตอนนี้มันกลายเป็นที่นิยมไปแล้วนะคะ
อืม
เพราะว่าอย่างก่อนหน้านี้เนี่ยจะเห็นว่ามีแค่ผู้หญิง ตอนนี้เป็นทหารกับทหารเนี่ยมาเต้นกันเอง คือถ้ามองดีๆผู้ชายคนนี้แต่งกายคล้ายๆกับทหารนะคะ
ค่ะ
เราก็ยังไม่มีข้อมูลแน่ชัดหรอกว่าเขาเป็นทหารหรือเปล่า แต่ว่าถ้าเขาเป็นทหารจริงๆ คุณลองคิดสิว่าหัวอกอะใจเขาใจเราอะ
คุณไม่มีหัวใจความเป็น
เออ
รั้วของชาติตัวเองเลยอะ
ค่ะ คือถ้าวันหนึ่งฐานของคุณเป็นแบบนี้คุณยังจะเต้นออกอยู่ไหมอะ
คือทหารเขาเป็นแต่แค่ไม่มีการจัดพิธีแบบนี้ให้ไงเขาก็เลยไม่รู้จะไปเต้นที่ไหนไง
ค่ะ อืม
คือพวกทหารทางฝั่งเขาที่ตุยเย่อยู่ตามริมแนวชายแดนน่ะคุณผู้ชม
กลิ่นเริ่มมาแล้วอะนะคะ
เออไม่ไม่ได้มีใคร ไปนำร่างของพวกเขากลับมาแล้วก็ทำพิธีอย่างสมเกียรติให้แบบนี้เขาก็เลยคงจะไม่มีภาพอะนะคะนี่ถ้าเกิดว่าเขาได้รู้เขาได้เห็นว่าเพื่อนๆเขาที่ไปอยู่ชายแดนน่ะ
ค่ะ
ภาพสุดท้ายสภาพสุดท้ายเป็นยังไงเขาอาจจะไม่มีอาการแบบนี้ก็ได้นะ
อืม คือบางครั้งคนเราถ้าไม่เห็นโลงศพก็ไม่หลั่งน้ำตานะคะ
อืม
เขาก็จะไม่รู้หรอกว่าความรู้สึกจริง
อืม
ๆ แล้วมันเป็นยังไง แต่ถ้า
ตอนนี้ไม่สบายใจก็คือทำไมเติมคนไม่หยุดเติมคนเนี่ยคือกำลังพลของเขานะ
ค่ะ
เกณฑ์ปุ๊บเติมปั๊บหลักสูตรเร่งรัดเติมไม่หยุดแล้วที่น่าตกใจกว่าคืออาวุธ
อืม
ไม่หมดสักทีไอ้ที่เดิมๆเนี่ยไอ้มัจจุราชทั้งหลาย บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด อาร์ เอ็ม เจ็ดสิบ Type เก้าสิบ บี ไอ้นี่ก็เยอะอยู่แล้วแล้วตอนนี้ยังมีอาวุธยุทโธปกรณ์ใหม่เนี่ยซึ่งใช้เบอร์เบอร์ซื่อๆใช้ยังไม่เป็น
อืม ค่ะ
ค่ะ
แต่ก็มีในครอบครองน่าตกใจตกใจทุกจุดเลยแต่ตกใจคือทำไมถึงมีอาวุธยุทโธปกรณ์ยุทธภัณฑ์
เยอะขนาดเนี้ย
มากมายขนาดนั้นได้
แล้วมันเป็นรุ่นใหม่ ๆ ด้วยใช่ไหมพี่ต้น?
รุ่นใหม่ๆด้วยเหมือนกับว่าคือมันไม่ใช่ตกยุคมาจากเขมรแดงนะมันไม่ใช่ยุคจากสงครามโซเวียตส่งมาให้
ค่ะ
ไม่ใช่
นะ
เออ
อันนี้คือใหม่แบบใหม่ถอดด้ามเลยอะไอตั้วนี้คือชื่ออะไรนะแกมป่ะ
โอ
จีเอ็ม เอ็ม
แกม
ค่ะ
จีเอเอ็ม แกม
ก็คือแกมหนึ่งศูนย์สอง แอล
แกม
อาร์
อืม
ยิงไง
ไม่รู้
เราอะไม่ใช่คน
จะไปรู้เหรอ
ไอประเทศไทยรู้
เออ
ว่ายิงยังไง
แต่คนที่อยู่หน้างาน
ไอประเทศยูที่เป็นเจ้าของอะ
มันอาจจะไม่รู้
มันไปใช้ไม่เป็นนะ
เออ
ใช้เป็นมันใช้แล้ว
ใช่ฮะ
ไม่ปล่อยแล้วค่ะ
แล้วไอ้ยุทโธปกรณ์อันนี้มันคล้ายๆกับว่าใช้แล้วทิ้ง
อืม
อืม
ใช้แล้วทิ้งคือคนหนึ่งแบกขึ้นไปเอารับผิดชอบรับผิดชอบหรือชอบยิงเสร็จทิ้งยิง
ค่ะ
ค่ะ
เสร็จทิ้งไม่ต้องแบกกระสุนแบบขึ้นไปเพราะว่ามันเป็นทั้งปืนและกระสุนอยู่ในตัว
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะพี่ต้นมีคนเขาตั้งข้อสังเกตแบบนี้ว่าการที่ทหารทางฝั่งนั้นเนี่ยหนีแบบทิ้งทุกอย่างเลยอ่ะเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่ามูลค่ามันเท่าไหร่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนที่เอามาแบกมาก็หนักแล้วใช้ก็ไม่เป็นมองว่าไอเนี่ยมันคือภาระ
ภาระหนีดีกว่า
อา
เออหนีเอาชีวิตตัวเองรอดดีกว่าแล้วก็ทิ้งทุกอย่างเอาไว้ตรงนี้
ค่ะ
ไม่รู้ว่าคุณเซนเห็นภาพนี้หัวร้อนหรือเปล่านะ คุณลองนึกภาพดิ
เพราะว่าเครื่องหนึ่งมันก็ไม่ใช่ถูก
อุตส่าห์ซื้อ
ๆนะ
เออ
อุตส่าห์ควักเนี่ยนะ
ลองคูณดิเท่าไหร่นะสามล้านห้าเหรออันหนึ่งอะ
กระบอกหนึ่งสามล้านห้า
ใช่ป่ะแล้วเนี่ย
โอ้โฮแล้วมีตั้งกี่
แล้วทิ้ง
มันมันมีกี่อันเนี่ย
กระบอกอะ กดเครื่องคิดเลขเลยไหม?
เกือบยี่สิบได้ไหม
เห็นป่ะ
เหรอ?
ผมผมไม่ได้นับนะ
คุณเซนเนี่ยหูร้อนหัวร้อนควันออกหูไปหมด
อืม
อาจจะไม่นะ
แล้ว อ๋อเหรอ
ไม่ใช่ตังเขา
โอ้โฮ เจ็ดสิบ กว่าล้านเลยนะ
อ้าว
อาจจะไม่ตังเขา
อ้าวไอคนที่ทิ้งไปมันก็ไหม้เหมือนกัน
พอนี้มีมีรายงานว่าน่าจะเป็นพวกสแกมทั้งหลาย
อื
อำนวย
ม
อืม
การให้
อ๋อเงินที่ไปหลอกชาวบ้านเขาได้อะนะ
สแกมโบเดีย
อ่าอำนวยความสะดวกให้เพราะ
คะ
อ้าว
ฉะนั้นเขาไม่รู้สึกรู้สาอะไร
เป็นไม่ได้มันอาจจะเป็นเงินเราก็ได้นะพี่ต้น
ที่โดนกันไปคนละ
ที่มาหลอกคนไทย
ร้อยสองร้อย
เออที่คนไทยเราแบบโอนโอนเงินไปอ่ะ
อืม
อืม
แต่ที่ตกใจคือและประเทศต้นทางท่านจะไม่ทราบอะไรได้เลยเหรอ จะไม่มีคำอธิบายอะไรได้เลยเหรอเพราะว่ากระสุนนัดเดียวอ่ะถ้าออกจากกองทัพอ่ะท่านก็จะต้องรู้
ค่ะ
ต้องมีการเบิกมีการจ่ายมีการรับรับแล้วไปอยู่กับมือใครทหารนายไหนเป็นคนรับ
อืม
กระสุนซีรีส์นี้ไปต้องมีการรู้แต่ไอเนี้ยมันคือปืนที่เป็นเขาเรียกว่าขีปนาวุธนะฮะ
อืม
ค่ะ
มันไม่ใช่แค่กระสุนกระจอกกระจอกง่อยๆอ่ะ
อือๆ
ดังนั้นออกมาจากรัฐบาลใครท่านยังไม่เข้าใจอ่ะท่านจะไม่รู้ได้เลยเหรอ
อืม
ใช่
ไม่ได้แบบไม่ไม่ไม่ได้จะเป็นไฟกับท่านนะไม่ได้มาไฟกับเฮียนะแต่แค่อยากรู้ว่าเฮียเฮียปล่อยอาวุธแบบนี้
ค่ะ อยากขอคำตอบ อืม
มาอยู่ในมือ ได้ยังไงทั้งที่เฮียเพิ่งเปิด
ค่ะ
grand opening กับไอซีรีส์นี้มาเนี่ย
เปิดตัวไป ค่ะ
ปีนึงยังไม่ถึงดีเลย
เออ
เออ
แล้วไปอยู่ในมือได้ยังไง
แล้วเป็นขีปนาวุธที่เป็นแบบนำวิถีนั่นแปลว่ามีการล็อกเป้าได้อย่าง
อืม
โคตรเก่งทันสมัยอ่ะ
ชัดเจน
ก็มันล็อกเป้าได้
อืม
มันเปลี่ยนเป้าได้ ถือว่าทันสมัยมากๆเลย นอกเหนือจากเขาจะไม่ตอบแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าถามช้างม้าตอบวัวควายอยู่นะ
ค่ะ เออ
อันนี้จริง
ตอบไม่ตรงคำถาม
ตอบไม่ตรงคำถาม
ไม่ตรง
อยู่นะ
คงเป็นความผิดของเราเองอ่ะ
ค่ะ
ที่เราถามไม่ตรงคำตอบเหรอ
ผิดเราเอง
อืมแต่คิดว่าเขาก็น่าจะรู้นะว่าเราก็อยากทราบนะคะ
เออ ค่ะ
ใช่ฮะ
เออ เราก็อยากรู้ว่ามันมายังไงนะคุณผู้ชม
หรือว่าเขาจะน้ำท่วมปากเขาตอบไม่ได้นะเราก็ไม่เข้าใจ
อึกๆอักๆเหรอ
คือตอนนี้ถ้าหากไทยไปจี้ถามมากรัฐบาลไทยกระทรวงต่างประเทศไทยไปจี้ถามมากมันจะเป็นศึกหลายด้าน
ค่ะ โอ้ใช่
อืม
ศึกหลายด้านคือระหว่างเขมรเนี่ยก็เข้าใจแล้วเดี๋ยวจะไปไฟกับเฮีย
ค่ะ อืม
อีกหรือจะไปไฟกับบิ๊กบราเธอร์เออ
ไหนจะพ่อใหญ่อีก
อืม
เออ
ก็ไม่อยากถึงขนาดนั้นท่านอยากจะพูดอะไรมาอยากจะเชิญความสงบมามาสถิตตรงนี้
ค่ะ
อืม
ก็แล้วแต่ท่านจริงๆอ่ะคำถามเป็นล้านคำ
เรานิ่งไว้ก่อน ค่ะ
อยู่ภายในใจ
ที่อยู่ภายในใจ
ตรงๆไม่อยากถามไป
เออ แต่พออาวุธเหล่านี้เนี่ยตอนนี้ไทยก็สามารถไปยึดกลับมาได้แล้วนะคะหลายคนก็ตั้งข้อสงสัยว่าไทยเนี่ยสามารถเอาอาวุธตรงเนี้ยออกมาใช้ได้ไหม
ใช่ฮะ
หรือว่าต้องส่งคืนอย่างเดียว หรือว่าต้องทำลายทิ้ง
ทำไง
เออ
เมื่อวานนี้เนี่ยทางบิ๊กเล็กก็บอกนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็สามารถนำมาใช้ก็ได้ หรือว่าทำลายทิ้งก็ได้ แต่ว่าณตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบ ยังไม่มีแนวทางในการที่จะนำมาใช้
อืม
อืม
อืม ก็ยังถือว่ามีจรรยาบรรณอยู่นะคะ
คือถ้านำมาใช้มันก็
เป็นสิทธิ์ของเราถูกไหม
เป็นสิทธิ์ของเราค่ะ
ถือว่า ไม่ผิดนะ
ไม่ผิดก็
ไม่
ก็เรายึด
เราเป็น
ผิด
มาได้
คนยึดอ่ะ
นะเออ
เออ เรายึดมาได้
เหมือนยึดกระสุนปืนปืนทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ยึดมาได้ก็อยู่ในคลังของเรา
มัน
จะ
อืม
ก็คือเป็น
ทำลายจะทำอะไรก็ได้
เป็นการดูแลของเราแล้ว โอ้แต่ถ้าเราใช้ขึ้นมาจริงๆ
ค่ะ
เขาก็จะได้รู้ว่าแสนยานุภาพมันเป็นแบบนี้นี่เองนะ
ควรเอามา
อืม
พอไม่รู้ว่าเขาเคยใช้หรือเปล่าไง
ศึกษา ใช่
ค่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ยังอยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบนะ
อืม
ก็ยังไม่เห็นว่าประเทศไทยจะมีท่าทีว่าจะเอามาใช้อะนะคะ
ปีใหม่จะถึงแล้วถูกไหมฮะวันนี้คือ
ค่ะ
ใช่
สิบเจ็ดถูกไหมอีกสิบสามวันสิบสี่วันก็จะเข้าสู่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
อืม ค่ะ
อะไรจะจบก่อนกัน
ระหว่าง
อืม
ปีใหม่กับ
การปะทะ
สงคราม
อืม
โห พี่ต้นถามอันนี้มันสั้น มีคนถามถึงขั้นที่ว่าสงครามกับเลือกตั้งดีกว่า
ค่ะ <laughs> อะไรจะเกิดขึ้นก่อนการเลือกตั้ง
เลือกตั้ง
แปดกุมภาพันธ์
แปด
จริงหรือเปล่า
จะได้เลือกใช่ไหมอะไรเงี้ยนะคนถามเหรอ
<laughs> เออมี มีคนตั้งคำถามเอาไว้เหมือนกันนะคะ
เออ
คือไม่อยากที่จะให้มันยืดเยื้อ ลองฟังเสียงคุณลุงคุณป้าคุณย่าคุณยายที่เขาอยู่ที่ศูนย์อพยพ
ลำบากเนาะ
มันไม่มีใครสนุกเลยลำบากมากๆเด็กน้อยก็ไม่ได้ไปโรงเรียน
ค่ะ
กลับบ้านไปก็ไม่ได้ อย่างบ้านตัวเองอ่ะ บ้านห้าหลังจุดนั้นน่ะ โอ้โห พังถึงในบ้านแบบ แบบอยู่ไม่ได้แล้วอะค่ะ เขายังกลับเข้าพื้นที่ไปดูบ้านของตัวเองไม่ได้เลย
อืม
อืม
นะคุณ
สรุปคือไม่มีคำตอบถูกไหม
ไม่มี
ว่าอะไรจะ
ต้องรอดู
หยุดจบก่อนกันใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ไม่มี ขนาดถามนายกไปนายกยังบอกใครกดดัน
ดู
<chuckles> ไม่มีใครกดดันเออ
อืม
ให้ไปถามสิทางฝั่งนู้นน่ะเมื่อไหร่จะหยุดยิงเรา
ค่ะ นายกตอบแบบนั้น ส่วนบิ๊กเล็กตอบไงร้องเพลงให้เราฟังเฉยเลย
เรา
นะคะ
อืม
จะทำ
ขอเวลาอีกไม่นาน
ฮะ
นะก็ต้องมารอติดตามว่าจะเป็นยังไง แต่ว่าวันนี้เนี่ยอย่างที่ชาวบ้านหลายคนนะเคยส่งข้อความมาบอกไข่มุกก่อนที่จะเข้ามารายการตอนเชิญต่อนอกจอทีวีเนี่ยคนที่อยู่ในพื้นที่ใกล้ๆกับปราสาทตาควายเนี่ยเขาบอกว่ายังคงมีเสียงปืนยิงปะทะกันอย่างต่อเนื่องอยู่นะคะ
ครับ
อืม
ทุกวัน
ทุกวันแล้วก็
เช้านี้ก็ยังมีอยู่นะ
ช่วงนี้คือหนักเลยอะแถวแถวเนินสามห้าศูนย์
คือมันจะเอาคืนถูกไหม
ค่ะ
คือเดือนสามสูเนี่ยคือเราจะตีโต้กลับไปและพิกัดไหนที่เราได้มาแล้วมันก็จะมาเอาคืนเ
โอ้
ใช
ค่ะ
พราะฉะนั้นจะยิง
่
บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ยิงปืนใหญ่ใส่ฐานที่ไทยเนี่ยไปยึดคืนมาได้
อืม
มันโหดร้ายจริงๆมันดุดันมาก
ค่ะ
นะ แล้วเนี่ยพี่ทีมข่าวส่งข้อมูลมาว่าตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะนำร่างของพี่ๆทหารออกจากตรงนั้นได้เพราะว่ามันยังคงยิงไม่หยุดเลย
อืม
จริงฮะเข้าใจ
โอ้โฮ
มันยัง
เลย
นี่ไง
คงเฝ้าอยู่ตรงนั้นเลยค่ะ
อืม
เออ แล้วมันก็มาย่องชิงปืนเอาไปด้วยนะ มีคลิปที่แบบเดินมา
อ๋อ
คือพอเห็นเจ้าหน้าที่เราล้มลงเนี่ย มันก็ย่องมาชิงปืนออกไปค่ะ
ค่ะ
พฤติกรรมเดิมๆของเขาเลย
อืม
เนี่ยความขี้ขโมยมันอยู่ในสันดานเลยนะแบบเนี้ย
จริงๆพฤติกรรมเลวทรามต่ำช้าเนี่ยมันเกิดตลอดเวลาจริง
คือตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ปะทะแล้วอะเดี๋ยวขโมยรั้วลวดหนามบ้าง
ๆอ่า
อืม
เดี๋ยวขโมยอันนั้นอันนู้นบ้าง ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเขาจะทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรหรือแค่ต้องการอยากจะก่อกวน แต่ว่าครั้งเนี้ยเจตนาชัดเจนคือเหมือนเขารู้แหละว่าตรงนั้นมีการสูญเสียของคนไทยเกิดขึ้น
อืม คุณผู้ชมอย่าดูคลิปเลย
แล้วต้องมีคนขึ้นไปเอาอยู่แล้ว
เอาแค่ที่ฉันเล่าให้ฟังก็พอเพราะดูแล้วมันแบบปวดใจอยู่พอสมควรนะคะ
อืม
คือย่องเข้ามาแบบ
ดูแล้วแค้นด้วย
น่าเกลียดอ่ะ
ดูแล้วแค้นจริง
ฉกปืนเลยเหรอ
อืม
ดูแล้วล่ะ
เศร้านะ
ค่ะ
ก็ให้พี่ๆเขา ส่งกำลังใจแล้วกัน พวกเราก็ทำได้แค่นี้นะคะ
อืม
อย่างคุณยายที่เราเห็นในข่าวอะ แค่พอพูดถึงพี่ทหารนี่คือแบบ
น้ำตาคลอ
ร้องไห้เลยอะ
สงสารเลย
แล้วอะ
เออแกคงมีลูกมีหลานไปเป็นทหารเหมือนกัน
ร้องไห้
คงจะเข้าใจได้ว่าหัวใจคนที่อยู่แนวหลังเนี่ย ทรมานไม่ได้แพ้กันเลยนะคะ กับคนที่รอ
ค่ะ ก็เหมือนที่มีคุณยายท่านหนึ่งเห็นนายกรัฐมนตรี รีบเดินเข้าไปหานายกหนูเลยนะคะบอกว่า
อืม
เอ่อ ให้ช่วยดูแลหน่อย เพราะว่าเหมือนหลานเขาเนี่ยก็อยู่ในสมรภูมิครั้งนี้ก็เช่นเดียวกัน
อ๋อ
อืม
คือทหารก็คือลูกหลานชาวบ้านนั่นแหละ
ใช่
ค่ะ
ถูกไหม
เออ
เวลาไปรบก็ก็แบกความเป็นพี่เป็นน้องไปตรงนั้นด้วยอ่ะถ้าเกิดความสูญเสียก็ลูกเราหลานเราพี่เราพ่อเราอ่ะ
ค่ะ อืม
อยู่ในสมรภูมิรบด้วย
แล้วบางคนเขาก็อินมากนะ เพราะว่าพื้นที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งการอยู่ในชายแดนน่ะ วันไหนที่เขานอนหลับเสียงสงบ ก็ต้องยกเครดิตให้กับพี่ๆเลย ว่าทำทุกอย่างให้มันสงบแล้ว
อืม
ให้เราสามารถอยู่กันได้ ทำมาหากินสะดวก ไม่ต้องมาคอยหวาดระแวงกันแบบนี้ แต่นาทีนี้มันยังไม่ได้อะคุณผู้ชม
ค่ะ อืม
คืออาทิตย์หนึ่งก็ว่าเหนื่อยแล้วนะ ยิ่งถ้าเดินทางเข้าแบบสองอาทิตย์ครึ่งเดือนเนี่ย นึกถึงคนที่เขา ไม่มีรายได้เข้าอ่ะ
อืม
หนำซ้ำดอกเบี้ยมันวิ่งทุกเดือนด้วย
ไม่มีเงินเลย
ค่ะ
ใช่
วิ่งทุกวันใช้คำนี้ดีกว่า
เออ
มันวิ่งไปทุกๆวันเลย
แล้วนี่ก็ผ่านมาถึง สิบ วันแล้วกำลังจะคืบคลานเข้าอีกวันหนึ่งแล้วนะคะ
อืม
วันแล้ววันเล่า คือก็เข้าใจนะในทุกฝ่ายเลยคุณผู้ชม ชาวบ้านก็ลำบาก ส่วนทหารตอนนี้เนี่ยก็อยู่บนความเสี่ยงตลอดเวลา
อืม
เพราะว่าในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการปะทะเกิดขึ้นนะคะ อย่างจังหวัดจันทบุรีที่พี่ต้นบอกว่ายังไม่มีการยิงปะทะกันก็จริง แต่ชาวบ้านบอกมีโดรน
บิน
เออ
โดรนบินค่ะ
มาเหรอ อ๋อ
บินตลอดเลยนี่มีคุณผู้ชมบอกว่าพี่เป็นแนวหลังแฟนพี่อยู่ตาควาย
อืม โอ้โห
โอ้ยสมรภูมิใหญ่เลยนะ
โอ้ส่งกำลังใจจริงๆนะคะ
อืม ค่ะ
ตอนตอนนี้ที่กลัวก็คือเขาจะส่งยุทโธปกรณ์ประหลาดประหลาด
อะไรเข้ามาอีก
ค่ะ
ส่งมาบ้านเราประเทศไทยอันนี้น่ากลัวมากส่วนความชั่วร้ายก็คือ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ปืนใหญ่เนี่ยอันนี้มันยิงแน่นอนอยู่แล้วแต่ที่กลัวคือตอนนี้ไอ้โดรนทั้งหลายที่คลังยังไม่โดนทำลายเดี๋ยวมันจะใช้ปฏิบัติการเพราะตอนนี้มันเร่งรัดเร่งรัดคือรู้เลยว่าเดี๋ยว
ค่ะ
เอฟ สิบหก มาเพราะไอ้
อืม
อืม
ทุกคลังทั้งหลายเนี่ยเรารู้เราคือประเทศไทยรู้ถ้ามันรู้ว่าเรารู้มันจะต้องรีบใช้
ค่ะ
อืม
อืม
พอมันรีบใช้เดี๋ยวมันก็จะทิ้งดิ่งทิ้งระบบระเบิดเนี่ยผ่านโดรนมา
ค่ะ
บ้านเราประเทศไทยอันนี้คือความน่ากลัวของมัน
ไอโดนพลีชีพอะนะ
อ่าใช่
เออ
เออกลางค่ำกลางคืนชาวบ้านต้องปิดไฟมืดเลยนะคะ
อันตรายกลัวอันตราย
เขาเปิดไฟไม่ได้เพราะว่าคือพอเปิดไฟปุ๊บกลัวมันจะล็อกเป้าพุ่งมาเลย
ค่ะและอีกสิ่งหนึ่งที่น่ากลัวเหมือนกันคือพวกแบบไส้ศึกอะสอดแนมแอบเข้ามาในประเทศนะคะ
ใช่ฮะ
เพราะว่าอย่างก่อนหน้านี้ที่มี เอ็ม เจ็ดสิบเก้า สามลูกไปตกอยู่ในหน่วยของทหารน่ะ
อืม
อ่า
เจอพิกัดว่าเจอในประเทศไทยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะจับมือคนทำได้เลยอะว่าเขาเป็นใครทำไมเขามาแทรกซึมอยู่ในประเทศไทยแล้วมาทำแบบนี้
น่ากลัวมากคือมันเหมือนเหยียบจมูกตรงนี้เลยอยู่ตรง
เออ ใช่
นะ
นี้เลย
แล้วมันไม่สามารถดูออกอะมันปะปนกันไปหมดถูกไหมคะ
ใช่
อืม
อืม
อ่ะหมดเวลาแล้วพี่กิ๊กครับ
อ่ะ ค่ะไปค่ะคุณผู้ชมหมดเวลาแล้วเดี๋ยวไว้เรามาคุยกันต่อนะทุกวันที่มีข่าวหลังจบข่าวเจอกันต่อได้นอกจอทีวีนะคะวันนี้พวกเราสามคนไปแล้วนะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ